พญายมวัดสักใหญ่ที่กูได้ไปทำพิธีเมื่อวันที่สองพฤศจิกาที่ผ่านมา เป็นพญายมองค์ใหญ่องค์เดียวที่กูไปทำพิธี และก็ทำพิธีอย่างถูกต้องตามหลักเทวศาสตร์และไสยศาสตร์ ไปไหว้ขอพรในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องขจัดศัตรูป้องกันภัย ขอโชคลาภค้าขาย การเงินการทองได้หมดทุกเรื่อง พญายมที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ควรที่จะต้องไปเพราะหลังจากนี้จะเป็นยุคที่เป็นยุคของท่านอย่างเต็มตัว ปีนี้เราว่าแรงแล้วปีหน้าเจอแน่ ปีหน้าพญายมจะเป็นที่รู้จักมากกว่านี้นั่นใครที่มีพญายมบูชาหรือสวดคาถาท่านอยู่แล้วเนี่ยเก็บไว้ให้ดีบูชาให้ดี และปีหน้าจะเป็นของหายาก นี่คือสิ่งที่กูจะบอกในวันนี้นะคะหนึ่งการบูชาพญายมธูปสิบดอกสองเทียนสีแดงสองเล่มสามดอกกุหลาบสีแดงสิบดอกสี่ผลไม้สีแดงเช่นแอปเปิ้ลองุ่นแดงชมพู่สีแดงสิบลูกไปได้ทุกวันวัดเปิดทุกวันตามเวลาทำการของวัดขอในสิ่งที่อยากได้ได้ทุกเรื่องยุคของพญายมที่ทุกคนควรจะไปสักการะท่านสักครั้งปะโตเมตังปาระชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวอยากได้อะไรขอขอพญายมห้ามบนห้ามบนขอได้ขอไปเลยไม่ต้องบนห้ามบนนะได้ปกติขอพรเหมือนขอผู้ใหญ่แต่ถ้าประสบความสำเร็จแล้วอยากกลับมาไหว้ก็กลับมาไหว้ได้เรื่อยๆท่านจะชอบคนรักษาศีลปฏิบัติธรรมนะบอกกับท่านเลยว่าเดี๋ยวลูกปฏิบัติบูชาอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยขออุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะคะถวายบุญกุศลใส่บาตรถวายบุญกุศลให้องค์พญายมนะคะของหมอผีเสาวรีด้วยนะคะจะเผื่อมาถึงกูก็ได้กูก็น้อมรับนะคะอันนี้กูบอกเคล็ดลับเลยนะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนแต่วันนี้มีโอกาสก็มาบอกให้ทราบ